สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อาจจะมาในหัวข้อที่แปลกไปนิดหน่อยเราไม่ได้คุยกันเรื่องพระคัมภีร์เพียวๆเนาะ วันนี้หัวข้อที่คุยนะครับจะเป็นหัวข้อที่ คือในแง่นึงก็เกี่ยวกับพระคัมภีร์เกี่ยวกับการตีความพระคัมภีร์นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่หัวข้อที่เป็น biblical study ตรงๆนะเป็นหัวข้อเชิงปรัชญามากกว่านะครับ หัวข้อนี้ อยู่บน เรื่องเกี่ยวกับการตีความพระคัมภีร์หรือว่าความหมายของ text นะครับ แต่เดิมเนี่ยโดยปกติเราจะมองว่า ไม่ใช่โดยปกตินะ ในอดีต ที่ผ่านมาก็แล้วกันนะคริสตจักรก็จะ โดยเฉพาะใน Evangelical นะก็จะมองว่าพระคัมภีร์นั้น มีความหมายเดียวใช่ไหมครับเวลาเราเจอตัวบทสักตัวบทหนึ่งเนี่ยตีความ ความหมายมันจะออกมาความหมายเดียวเท่านั้นหรือว่าเรื่องของศีลธรรมกฎทางศีลธรรมนะพระเจ้าสั่งไว้อย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ แล้วก็วิธีการจะได้ซึ่งกฎศีลธรรมเหล่านี้เนี่ยก็ได้มาจากการที่เราอ่าน แล้วก็ ใช้คำว่าตีความก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะอ่านแล้วก็พระเจ้าเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์ผ่านทางพระคัมภีร์นะอันนี้เป็นแนวคิดที่ fundamental นะเป็นยูโทเปียแบบหนึ่งยูโทเปียหมายความว่า มันจะเป็นอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถเข้าถึงความหมายที่แท้จริงของพระคัมภีร์ได้กันทุกคนใช่ไหมครับแล้วก็ทุกคนสามารถไปถึงความหมายแบบนั้นได้โดยไม่มีใครต่างออกไปจากกันนะครับแต่ในประวัติศาสตร์เราพบว่า ไม่เป็นอย่างนั้นเนาะคือในประวัติศาสตร์เราพบว่า มันมีคนหลายกลุ่มอ่านพระคัมภีร์ มีคน ยิวอ่านพระคัมภีร์นะมีคริสเตียนอ่านพระคัมภีร์แล้วก็มีคริสเตียน นิกายต่างๆอ่านพระคัมภีร์นะครับแล้วก็ได้ความหมายออกมาที่แตกต่างกันแล้วก็มาโต้เถียงกันว่าสรุปแล้วอันไหนคือความหมายของพระคัมภีร์กันแน่นะครับ นั้นหัวข้อวันนี้จะอยู่เกี่ยวข้องกับไอเดียเรื่อง subjectivism นะ และ objectivism นะ objective เนี่ยแปลว่าวัตถุวิสัย subjective เนี่ยแปลว่า อัตวิสัยอะไรแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วผมอยากจะให้ทิ้งคอนเซปต์พวกนี้ไปก่อนคือ เวลาเราพูดหัวข้อแบบนี้เนี่ย ก็ จะบอกว่า มันเป็นหัวข้อทางปรัชญานะถามว่าความหมายมีหนึ่งเดียวหรือความหมาย มันขึ้นอยู่กับ relative นะมันขึ้นอยู่กับผู้ให้ความหมายนะ All things is relative เนี่ยเป็นประโยคที่เกิดขึ้นในยุค postmodern นะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นนัก logic แบบง่ายๆนะ ไม่ได้ศึกษาปรัชญาเกี่ยวกับเรื่องนี้เข้ามาก็จะกลับมาถามว่าถ้ามันมีสักคนหนึ่งบอกว่า all things are relative นะทุกอย่างเป็นเรื่องของ relative ทุกอย่างเป็น อัตวิสัยนะฮะเขาก็จะถามกลับไปว่าประโยคนี้ เป็น อัตวิสัยด้วยหรือไม่นะประโยคที่บอกว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นอัตวิสัยมันเหมือนกับบอกว่าทุกอย่างเป็นแค่ความคิดเห็นนะครับเขาก็จะถามกลับไปง่ายๆว่าประโยคนี้ก็เป็นความคิดเห็นใช่ไหมประโยคนี้ไม่ได้เป็นจริงเพราะถ้าประโยคนี้เป็นจริง นะครับ ถ้าประโยคนี้เป็นจริงมันแปลว่ามันมีหนึ่งอย่างแล้วที่ไม่เป็น ไปตามความคิดเห็นไม่เป็น opinion อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อแรกก่อนนะฮะ ต้องบอกว่าประโยคที่บอกทุกอย่างเป็น opinion ทุกอย่างเป็น relative ทุกอย่างเป็นความคิดเห็นเป็นอัตวิสัยเนี่ยไม่ใช่ mathematical logical operator แบบง่ายๆไม่ใช่การ ตั้ง สมการทางคณิตศาสตร์แบบง่ายใน logic true or false นะครับแล้วก็ เราต้องเข้าใจที่มาที่ไปของมันใช่ไหมเราถึงจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงมีการพูดว่าทุกอย่าง relative ใช่ไหมครับมันไม่ได้อยู่ๆแล้วก็โพล่งขึ้นมาว่ามันเท่ดีอยากจะพูดนะฮะสองนะครับ มีหลายอย่างในโลกที่ ดูขัดกับ logic ของตัวเองนะอย่างเช่น ทุกอย่างต้องมีผู้สร้าง แต่พระเจ้าต้องไม่มีใครสร้าง ทุกอย่างไม่นับพระเจ้าอะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะเราไม่นับพระเจ้าเข้าไปในทุกอย่างแต่แปลว่าพระเจ้า ไม่เป็นเรียกว่าอะไรไม่เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับพระเจ้าต้องไม่มีผู้สร้างหรือ จำนวนจริงนะครับจำนวนจริงหมายถึงจุดทศนิยมไล่ไปเรื่อยๆนะระหว่าง ช่องว่างระหว่าง0กับ1เนี่ยในจำนวนจริงเนี่ย เป็นอนันต์ใช่ไหม 0.001 มันคือมันจะ 0 0 0 0 0 ไปได้เรื่อยๆเป็นอนันต์นะครับ ดังนั้นการนับเลขจาก0ถึง1จึงเป็นไปไม่ได้นะชีวิตจริงคุณก็นับ1 2 3 4 5เยอะแยะนะ1กับ2เนี่ยมันก็จะมี 1.11111 1.0000000 ไปเรื่อยๆนะเป็นอนันต์นะอันนี้ในเชิงคณิตศาสตร์อันนี้เป็นเลขไม่ make sense นะเป็นเรื่องที่ไม่ make sense แต่ว่ามันเป็น logic นะหรือประโยคที่บอกว่า ประโยคนี้เป็นเท็จอันนี้ก็เป็นประโยคที่ paradox นะประโยคที่ไม่สามารถ เอาเข้าไปใส่ใน logical operator ได้เพราะว่า ประโยคนี้เป็นเท็จเนี่ยนะถ้าเกิดว่าประโยคนี้จริงแปลว่ามันเป็นเท็จ ดังนั้นมันคืองงไหมมันจะเป็นจริงได้ไงในเมื่อบอกว่ามันเป็นเท็จอะไรเงี้ยหรือถ้ามันเป็นเท็จ แปลว่ามันเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วประโยคมันบอกว่ามันเป็นเท็จมันจะเป็นจริงได้ยังไงนี่เป็นความ ยุ่งยากของ หัวข้อแบบนี้นะหรือว่ามีอีกหลายอย่างนะควอนตัมนะฮะเรื่องแบบคุณไม่สามารถรู้ โมเมนตัมกับ ตำแหน่งได้พร้อมๆกันถ้าคุณ freeze อะไรล่ะมวลอะไรแบบเนี้ยเรื่องหัวข้อแบบนี้นะซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ make sense ในเชิง logic นั่นเป็นเรื่องปกติที่พบได้ในชีวิตประจำวันนะครับไม่ make sense ในแง่ของ logic แต่ว่า มันเป็นไปแล้วนะมันเป็นไปตามธรรมชาตินะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยแต่ว่า หัวข้อเรื่อง ทุกอย่างเป็น relative นะครับในแง่ของพระคัมภีร์เนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากปัญหาเชิงนี้ ปัญหาเชิงคณิตศาสตร์แบบนี้นะครับ มันเป็นอย่างนี้ก็คือว่า ใน อดีตนะครับเวลามีคนอ่านพระคัมภีร์เนี่ยก็ต้องตีความ แล้วก็ให้ความหมายของใครของมันนะครับ แต่ละคนให้ความหมายไม่เหมือนกันถ้าเราไปอ่านงานเขียนของอัครปิตานะครับช่วง 200-300 ปีแรกเนี่ยการอ่านพันธสัญญาเดิมของอัครปิตาหรืออ่านพันธสัญญาใหม่เนี่ยได้ความหมายไม่ตรงกันนะฮะ มันถึงมีบางคนที่ อ่านแล้วได้ความหมายแบบว้าวแล้วก็มีคนตามอย่างเช่นออกัสตินได้ความหมายเรื่อง มนุษย์ไม่มี free will ขึ้นมานะแล้วก็ original sin อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีคนเกิดขึ้นมาในตลอดประวัติศาสตร์นะซึ่งอ่านพระคัมภีร์แล้วก็ได้ความหมายที่มันต่างกันออกไปนะครับ ยิวก็อ่านพระคัมภีร์แล้วก็ได้ความหมายต่างไป อิสยาห์บทที่7เหรอ หญิงคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตร ผู้หญิง คนหนึ่งกำลังตั้งครรภ์ หญิงสาวคนหนึ่งกำลังตั้งครรภ์และกำลังจะคลอดบุตรนะก็มีคนอ่านแล้วได้ความหมายว่าหมายถึงคำพยากรณ์พระเมสสิยาใช่ไหมและคนที่อ่านแล้วได้ความหมายว่าอ๋อมันหมายถึง เหตุการณ์ณปัจจุบันเวลานั้นนะมันมีการให้ความหมายเมื่ออ่านเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ทีนี้ ในยุคหนึ่งนะครับหลังจากปฏิรูปศาสนาสำเร็จไปแล้วเนี่ยกระบวนการมองพระคัมภีร์แบบที่เราเรียกว่า fundamentalism นะก็เริ่ม ก่อตัวแข็งแรงมากขึ้นนะ fundamental คือมันต้อง เรียกอะไรคือ fundamental เนี่ยจริงๆมันหมายความว่าต้องพยายามรักษาอะไร ที่เคยเป็นมาก่อนเอาไว้นะซึ่งเวลารักษาเอาไว้เนี่ยก็จะรักษาของอายุไม่เกิน200ปีนะไม่ได้เก่ากว่านั้นไม่ได้รักษาแบบพื้นฐานอะไรเก่าขนาดนั้นนะ ทีนี้ ตัวพระคัมภีร์เองก็เริ่มถูกให้ความสำคัญมากขึ้นทุกคนสามารถเข้าอ่านพระคัมภีร์ได้ คุณก็อ่านพระคัมภีร์ได้นะพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราดังนั้นเราจะต้องอ่านพระคัมภีร์และได้ความหมายเหมือนกันนะคล้ายๆกัน ถ้าหากเรามีหลักการตีความที่ถูกต้องเข้าใจพระคัมภีร์ได้อย่างแท้จริงเราจะได้ความหมายของพระคัมภีร์แบบเดียวกันอันนี้เป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นในช่วงหลังศตวรรษที่16เป็นต้นมานะครับผมคิดว่ามันบูมในช่วงศตวรรษ18ช่วงพันปี 1700 1800 1900แถวๆนี้แนวคิดแบบนี้ค่อนข้างบูมนะฮะแล้วก็ทุกคนก็เราก็จะเริ่มมีการ ศึกษา วิชาที่ชื่อว่า hermeneutic การตีความหลักการตีความนะครับวิชาหลักการตีความทำอะไรฮะก็คือ มันไปสร้างหลักการให้กับคุณในการอ่านพระคัมภีร์หมายความว่าถ้าคุณจะอ่านพระคัมภีร์ให้ถูกต้องคุณต้องอ่านตามหลักการเหล่านี้ แล้วคุณจะได้ความหมายที่ถูกต้องมาถ้าคุณไม่อ่านตามหลักการพวกนี้ความหมายที่คุณได้มา ไม่น่าฟังใช้ไม่ได้อะไรแบบนี้นะอันนั้นคุณต้องอ่านตามหลักการนี้คือจากที่มันเคยอ่านกันสเปะสปะใช่ไหมอ่านแบบไหนก็อ่านใช้หลักการอะไรก็ไม่รู้หลักการของตัวเองทั้งนั้นในประวัติศาสตร์นะก็เริ่มมีหลักการตีความพระคัมภีร์ขึ้นมา ก็สอนในพระคริสตธรรมนะคือผมไม่ได้ต่อต้านพระคริสตธรรมนะผมจบพระคริสตธรรมมา แล้วก็พระคริสตธรรมเป็นพื้นที่สำคัญสำหรับนักศาสนศาสตร์แต่ว่า มันก็เป็นพื้นที่ในการ ส่งต่อวิธีการในการ มันเหมือนโรงงานที่ Factory ออกมานะคุณก็จะต้องอ่านพระคัมภีร์ด้วยวิธีแบบนี้ตีความพระคัมภีร์ด้วยวิธีแบบนี้เท่านั้นนะฮะ ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน ช่วงหนึ่งของ โลกนะครับแล้วก็ทุกคนก็จะบอกว่ามันต้องได้ความหมายเดียวนะแต่ในความเป็นจริงแล้ว เราพบว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะมันไม่มีใครได้ความหมายแบบเดียวมา ตั้งนานแล้วตั้งแต่เริ่มต้นมีศาสนาคริสต์ขึ้นมาเนี่ยมันไม่เคยมีใครอ่านพระคัมภีร์ตอนเดียวกัน โอเคมันมีบ้างนะแต่มันไม่มี consensus แบบว่าทุกเรื่องพระคัมภีร์ต้องอ่านแล้วได้ความหมายแบบนี้เท่านั้นมันไม่มีนะครับ นั้น บางอันที่ต่างกันเล็กน้อยเราก็ยอมรับได้ใช่ไหมบางอันที่ต่างกับเรามากๆก็ขึ้นอยู่กับว่าหัวข้อนั้นเราโอเคไหมเรายอมไหมถ้าหัวข้อนั้นเราไม่ยอมเราก็บอกว่าพวกนี้ อนาเทมานะพวกนี้โดนตัดออกไปจากอาณาจักรพระเจ้าเป็นพวกเทียมเท็จอะไรเงี้ยถ้ายอมรับได้ก็บอกว่าอันนี้ตกขอบอันนี้ ตีความต่างกันอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นตลอดในประวัติศาสตร์คริสตจักรใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย มันมีหัวข้อเกี่ยวกับ hermeneutic ที่พัฒนาต่อมาเรื่อยๆจนในศตวรรษที่20ศตวรรษที่21นะครับ พวกนี้เนี่ยก็ค่อนข้างถูกมองเป็น liberal เป็นพวกหัวสมัยใหม่หัวก้าวหน้าไม่เอาพระไม่เอาเจ้าอะไรเงี้ยนะทั้งที่เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องแบบนั้นคือมันไม่ได้ศึกษาเพื่อจะบอกว่าเอาหรือไม่เอาพระเจ้านะแต่ว่าเราศึกษาบนหัวข้อว่าเฮ้ย หลักการตีความจริงๆแล้วมันมีอะไร hermeneutic เนี่ยการตีความพระคัมภีร์เนี่ยมัน เกิดอะไรขึ้นบ้างในกระบวนการตีความครับจน ได้ข้อสรุปง่ายๆนะผมจะมา บรรยายเกี่ยวกับการตีความรวมๆทีหลังนะแต่ว่าได้ข้อสรุปง่ายๆก็คือว่าผู้เขียนพระคัมภีร์นะครับมีโลกทัศน์ของตัวเองนะโอเคแหละเราไม่ได้ตัด ประเด็นเรื่องพระเจ้าดลใจนะแต่ว่าพระเจ้าดลใจผู้เขียนในบริบทแวดล้อมที่เฉพาะเจาะจงมี context ของผู้เขียนชัดเจนนะครับผู้เขียนเข้าใจโลกแบบหนึ่งนะผู้เขียนมี context ของผู้เขียนนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดพระคัมภีร์ออกมาตามความเข้าใจของตัวเองตามบริบทของตัวเองนะอย่างเช่นคำว่ารู้จักใช่ไหมยาดาของพระคัมภีร์ ปฐมกาลบทที่1หมายถึงการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างอาดัมกับเอวาอาดัมก็รู้จักเอวาไม่ใช่บทที่1บทที่3แถวๆนี้นะ นั่นเป็น context อย่างน้อย context ทางภาษาของผู้เขียนใช่ไหมว่าคำว่ายาดาแปลได้ทั้งรู้จักและมีเพศสัมพันธ์ นะ context อื่นๆอีกเยอะแยะนะผมไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกันนะครับในขณะที่ผู้อ่านนะฮะอย่างเราเนี่ยหรือใครก็ตามในประวัติศาสตร์เนี่ย เข้าไปอ่านพระคัมภีร์ด้วย context ของตัวเอง ซึ่ง context เป็นสิ่งที่ไม่สามารถถอดออกไปได้เราไม่สามารถถอดโครงสร้างทางภาษาออกไปจากหัวเราได้กระบวนการคิดทั้งหมดเราเกิดจาก ภาษาที่มันหล่อหลอมเรามาตั้งแต่เกิดตั้งแต่เล็กๆนะเรามีวิธีการคิดที่ชัดเจนเรามีวิธีคิดแบบ logical idea แบบหนึ่งมันถึงมีคนบอกว่า ทุกอย่าง relative มัน อะไรล่ะประโยคนี้เป็น relative หรือเปล่าเพราะเราถูกสอนมาให้คิด เป็น logic แบบนี้ถ้าเป็นคนยุคโบราณก็จะไม่คิดแบบนี้ก็จะไม่ถามแบบนี้เพราะนี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาถูกปลูกฝังมาให้คิดนะ ดังนั้นคำว่ารู้จักสำหรับเราจึงไม่ได้มีความหมายแบบเดียวกันกับของผู้เขียนปฐมกาลใช่ไหมความรู้จักของเราก็คือรู้จักใช่ไหมรู้จักชื่อรู้จักแซ่ไม่ได้หมายถึงเราถึงต้องไปเรียนพยายามเรียนว่าภาษา มันมี context ยังไงเขาตีความเขาหมายความว่ายังไงเพื่อจะทำให้ เราเรียก context ของเราว่าเส้นขอบฟ้านะเส้นขอบฟ้าก็คือ มันเป็นขอบที่เราสามารถเข้าใจโลกได้มันเป็นสายตาที่เรามองโลกมองพระคัมภีร์นะแล้วก็มีสายตาของผู้เขียนใช่ไหมที่ผู้เขียนใช้มองโลกใช้มองพระคัมภีร์เราพยายามจะศึกษาสายตาของเขาเพื่อจะทำให้เส้นขอบฟ้าของเรากับเส้นขอบฟ้าของเขาเนี่ยมันเชื่อมต่อกันได้นะเพื่อเราจะสามารถเข้าใจเส้นขอบฟ้าของเขาได้ปัญหาก็คือมันไม่สามารถเชื่อมกันได้ 100% หรอกเพราะว่าอะไรเพราะเรากำลังมองเส้นขอบฟ้าของเขาผ่านทางเส้นขอบฟ้าของเราเรากำลังพยายามเข้าใจ context ของเขาผ่านทาง context ของเราที่เรามีอยู่คือเราไม่สามารถถอด context ออกไปได้นะมันเป็น hardwire มาในหัว ดังนั้น เราพยายามจะเข้าใจเขาผ่านทางโครงสร้างทางภาษาของเราผ่านทาง logic reasoning ของเรา ดังนั้นมันมีของเราไปครอบของเขาอยู่มันจึงเกิดมาเป็นออกมาเป็น ขอบฟ้าเส้นใหม่อีกทีหนึ่งนะดังนั้นมันจึงเป็นการที่ มีความหมายใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆจากการศึกษาเรื่องการตีความดังนั้นแล้ว จึงเป็นที่มาของวลีที่ว่าการความหมายทุกอย่างของพระคัมภีร์ที่เกิดจากการตีความเป็น relative ทั้งสิ้นนะเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับบริบทผู้อ่านทั้งสิ้นเพราะว่า ยังไงซะเราก็อ่านผ่าน มุมมองผ่านสายตาของเราพยายามจะทำความเข้าใจเราก็จะเข้าใจได้แบบที่ ต่างจากผู้เขียนอยู่ดีนะครับไม่มีทางเข้าใจผู้เขียน 100% นี่ก็เป็นหัวข้อสั้นๆเกี่ยวกับ relativism นะฮะการตีความพระคัมภีร์นะครับซึ่ง ผมเข้าใจว่าหัวข้อแบบนี้นะมัน ชวนทะเลาะระดับหนึ่งนะฮะแต่จริงๆก็ถ้าใครรู้จักผมก็จะรู้ว่าผมไม่ได้อยากจะทะเลาะกับใครนะแต่ว่า ผมเจอคนผมคุยกับคนหลายคนแล้วก็หลายคนเขาก็จะตอบประมาณนี้ว่าถ้าคุณบอกว่าถ้ามันมีคนสักคนบอกว่าการตีความเป็น relative นะหรือว่าศีลธรรมเป็น relative นะอันนี้ไปต่อกันเรื่องอื่นยาวนะถ้าบอกศีลธรรมเป็น relative เนี่ย ประโยคนี้เป็น relative ไหมประโยคนี้ เป็นความคิดเห็นหรือเป็นจริงอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในเชิง strict logic นะในการใช้ ตรรกศาสตร์แบบ แข็งแรงจะบอกว่าอะไรแบบไม่ยืดหยุ่นนะตรรกศาสตร์ตายแล้วนะตรรกศาสตร์ที่ตายแล้วมามองเนี่ยมันก็จะไม่ยืดหยุ่นมองไม่ค่อยได้นะเข้าใจมันไม่ได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นคำถามเมื่อ 2,300 ปีที่แล้วนะครับ สมมุติมีพระเจ้าโอเคเราเป็นคริสเตียนเราไม่สมมุติมีพระเจ้าอยู่ สิ่งที่ดีเนี่ยดีเพราะพระเจ้าบอก หรือ มันดีพระเจ้าจึงบอกว่าดี การห้ามฆ่าคนการไม่ฆ่าคนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีโดยตัวของมันเองหรือมันดีเพราะพระเจ้าบอก ถ้าเกิดมันดีเพราะพระเจ้าบอกดังนั้นแปลว่าโดยตัวมันเองเนี่ยฆ่าคนไม่ใช่เรื่องผิด ใช่ไหม ดังนั้นพระเจ้าจึงต้องมาบอกว่ามันเป็นเรื่องผิดมันไม่ดี เราถึงไม่ทำนะไม่ฆ่าคนมันดีเพราะพระเจ้าบอกว่ามัน ไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั้น moral เป็นเรื่องที่ อันไหนมาก่อนพระเจ้าบอกว่าดีจึงดี อย่างเช่นความตายไม่ดีอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะง่ายขึ้นความตายเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันไม่ดีเพราะพระเจ้าบอกว่ามันไม่ดีหรือมันไม่ดีเพราะว่ามันไม่ดี ชีวิตเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยมันดีเพราะพระเจ้ากำหนดว่ามันดี หรือว่ามันดีเพราะว่า มันดีด้วยตัวของมันเองนะถ้าเกิดไม่มีพระเจ้าแปลว่าชีวิตจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมความตายจะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นมาทันทีอย่างนั้นใช่ไหม หรือว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไร้ความหมายตั้งแต่แรกทั้งชีวิตและความตายหากไม่มีพระเจ้าคำถามแบบนี้นะก็เป็นคำถามที่ถามกันมาตลอดแล้วก็การตอบในมุมหนึ่งนะก็จะบอกว่าเนี่ยเป็น subjective เป็นอัตวิสัยซึ่ง อัตวิสัยอันนี้ตั้งอยู่บนความคิดเห็นของพระเจ้าไม่ใช่ของมนุษย์อะไรแบบนี้นะครับแต่ก็โอเคนอกเรื่องไปละแต่อันนี้เป็นภาพรวมก็แล้วกันว่า ทุกอย่างเป็นอัตวิสัยเวลาเราพูดถึงแง่ของการตีความพระคัมภีร์มันหมายถึงอะไรนะแล้วมัน เติบโตขึ้นมาอย่างไงอันนี้เป็น เวลา postmodernist นะครับพวกนักปรัชญาหลังสมัยใหม่ทั้งหมดพูดเรื่อง relativism นะพูดเรื่องสัมพัทธนิยมนะครับก็จะพูดในกรอบคล้ายๆกันแบบนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าโอเคเราไม่เชื่อก็ได้เราไม่เห็นด้วยก็ได้แต่ว่ากระบวนการโต้เถียงเนี่ยมันต้องเข้าใจสิ่งที่เขาพูดก่อนนะมันไม่ใช่แบบจะเถียงว่าเฮ้ยประโยคนี้ relative หรือเปล่าอะไรเงี้ยคืออันนี้มันแบบ shut off การสนทนาแล้วก็ ไม่เกิดอะไรขึ้นนะผมรู้สึกว่าเป็นวิธีการ ตอบโต้ที่ แย่นะครับ <laughs> เอาก็อย่างนี้แล้วกันแย่นะฮะ ไม่สนับสนุนให้เกิดการสนทนาแล้วก็ไม่ทำให้เรามีกระบวนการคิดจริงๆและที่แย่ที่สุดคือมันไม่พยายามเข้าใจสิ่งที่เขาพูดนะครับก็อันนี้ก็สั้นๆชวนคุยเล็กๆหัวข้อสั้นๆนะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ